โก้เดี๋ยวนี้เราจะย้ายงูใหญ่เข้ากรงใหม่กันพี่อำนาจทำกรงเสร็จแล้วเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นปีหน้าหนาวมาแล้วเราจะผสมพันธุ์งูกันแล้ว
แล้วพี่จะย้ายกันยังไงอ่ะ
มาช่วยกันยกไงสองคน
โอ้
สบาย
โหยกไม่ไหวหรอก มือก็เจ็บ
ยกง่ายๆ
โอ้ยผมว่าพี่โทรตามพี่บินมาช่วยกันยกเถอะ
ฮะเรียกพี่บินเหรอ เรียกพี่บินใช่ไหม
บอกให้แกเอาคนอื่นมาช่วยกันยกก็ได้ไม่ต้อง
เดี๋ยวลองเรียกแกดู
ฮัลโหลป๊อก
ฮัลโหลครับพี่บินวันนี้ผมจะย้ายงูใหญ่เข้ากรงใหม่อ่ะแล้วก็จะเลี้ยงไก่ด้วยพี่บินหาคนมาช่วยผมยกงูหน่อยดิ
หายังไงเดี๋ยวพี่ถึงแล้วเดี๋ยวพี่ยกเอง
โอ้พี่บินหาคนมาช่วยยกเถอะมันเยอะ
ทำไมอ่ะป๊อกพี่บีนพี่อำนาจโก้สี่คนเหลือเหลือ
โอ้ยมีแต่หนักๆพี่บินหาคนมาช่วยยกเถอะ
โอ้ป๊อกไม่ไหวอะดิได้โทรตามเดี๋ยวพี่บินบอกป๊อกไม่ไหวป๊อกไม่ไหว
ครับผม
โอเคนะ
ครับ
สวัสดี
ครับผมสวัสดีครับ บอกเหลือเหลือเดี๋ยวก็เหลือแต่กูยกอีก เดี๋ยวพี่บินมาเดี๋ยวช่วยกันยกทีเดียวเลย
ได้ครับ
โอเค
คิดว่าจะรอดเหรอ อ้าว ฮัลโหลสวัสดีครับพี่บิน
เดียทำอะไรอยู่อ่ะ
ผมให้อาหารสัตว์อยู่ครับ
เดียอยู่กับโด่งวะ
อยู่กระโด่งครับผม
เดียเดียเดี๋ยวเดียไม่ต้องให้แล้ว วันนี้พี่ต๊อกจะย้ายงูใหญ่อ่ะเดี๋ยวเดียกระโดดมาเจอพี่ต๊อกที่พามาเดี๋ยวพวกนี้ก็ไป โอเคครับ
โอเคครับพี่
ได้เจอกัน
ครับสวัสดีครับ โดงโดงเองไม่ต้องให้อาหารสัตว์แล้ว
ไปไหนพี่
เดี๋ยวเองไปกับข้า
โอเค
อ้าวพี่บินมาถึงพอดี พี่บินสวัสดีครับ
พี่พีสวัสดีครับ
ไปเลย ยกให้เสร็จ
ซ่าขนของ โอเค
โหนง เอ็งเพิ่งมาใหม่อ่ะ เวลาเอ็งเจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ารุ่นพี่ที่อาวุโสกว่า เอ็งต้องยกมือไหว้สวัสดี
ครับพี่
ไหนลองไหว้ให้ข้าดูหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย เอ็งทำท่าทางยิ่งนี้ได้อย่างไร รู้เปล่าเราเป็นคนไทยอ่ะวิธีการสวัสดีอ่ะมีอยู่สามวิธี เดี๋ยวข้าจะสอนให้ อันดับแรก เวลาเจอคนที่รุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ย เขาไหว้กันอย่างนี้ ยกมือขึ้นพนมมืออยู่กึ่งกลางหน้าอกก้มศีรษะลงเล็กน้อย อันดับที่สอง เวลาเจออันนี้ใช้บ่อยนะ เวลาเจอคนที่อายุมากกว่าหรือผู้อาวุโสกว่าหรือว่ารุ่นพี่ ยกมือขึ้นสองข้างพนมมืออยู่ตรงกึ่งกลางหน้าอกก้มศีรษะลง จนกระทั่งปลายนิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูกอย่างนี้ ส่วนอันดับที่สามเดี๋ยวข้าจะแถมให้ เวลาเจอพระสงฆ์องค์เจ้า เอ็งยกมือขึ้นพนมมือ ให้อยู่กึ่งกลางหน้าอกก้มศีรษะลงจนกระทั่งปลายนิ้วหัวแม่มืออยู่กึ่งกลางระหว่างคิ้วของเองเยี่ยงนี้ เป็นเยี่ยงไรบ้างพอเข้าใจบ้างไหม
เข้าใจครับพี่
ไหนเอ็งลองสวัสดีผู้ใหญ่ข้าดูหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
ดีมาก
ย้ายงู ตัวใหญ่สิบสองตัว
เอาไหนมาใส่อันไหนอ่ะ
สิบสอง นี่ใช่ไหม นี่ ตัวเมียแถวนี้
โอเค
ตัวผู้อยู่กลางตัวเมียแถวนี้
โอเค
แถวริม เวลาใส่ใช่ไหมป๊อกเอาตัวผู้ใส่อย่างนี้
อ่าฮะ
แล้วก็ดึงตรงกลางออก
ดีอันนี้ดีง่ายดี
ตัวผู้
สะดวกสบาย
เตล่าเตล่าไปถอนหนังไก่ ย้ายเสร็จเดี๋ยวเลี้ยง
โอเค
เอาตัวไหนก่อน
นี่ เดี๋ยวมีกระดาษจดปะ
กระดาษอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวคิดก่อน
คิดบ่อยจังเลย
เคล่าทำไมต้องถอนหนังไก่ออกด้วยอ่ะ
ก็หนังไก่ไขมันเยอะเดี๋ยวงูอ้วนถอนถุงค่ะ
เราต้องให้เดือนละกี่ครั้งอ่ะ
เราให้อาทิตย์ละครั้ง
โหต้องนั่งถอนนี้ทุกครั้งเลยเนี่ยนะ
ไม่ก็เดือนหนึ่งเราก็ให้ที่เป็นอย่างที่เป็นอย่างเงี้ยแค่ครั้งเดียวแล้วส่วนอาทิตย์อื่นเราก็ให้อะไรที่มันเป็น ตับไตไส้พุงที่มันได้หลายๆส่วน
แล้วเมื่อไหร่จะได้กินหนังไก่
เลี้ยงงูเสร็จก็ไปกินเหล้า
แล้วเมื่อไหร่เคล่าผอมอ่ะ
เรื่องของฉัน
ดึงยากมากเลยอ่ะ โอ้ยระวังนะ
เอาโก้งมีปัญหาอะไรบ้าง
พี่ป๊อกผมจะถามพี่
ตอนนี้ฤดูผสมพันธุ์แล้วมันหน้าหนาวแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายงูใหญ่เข้ากรงใหม่พอกรงเสร็จแล้ว
ไม่ใช่พี่ป๊อกผมจะถามว่าทำไมพี่ต้องไอ้นี่ด้วย
ก็เนี่ยเดี๋ยวอดอาหารตัวผู้มันจะอดอาหารเองบางตัว แล้วเราก็ไปเลือกดูตัวเมีย ว่ามันพร้อมสมบูรณ์แล้วก็มาใส่
ไม่ใช่ผมจะถามพี่
ก็อดอาหารสองอาทิตย์ อดแค่สองอาทิตย์แล้วเนี้ยเราก็ดูว่าตัวผู้หรือตัวเมียเอาให้ชัวร์นะคราวที่แล้วว่าซัดกันยับเลย
ไม่ไม่ใช่พี่ป๊อกผมจะถามว่าทำไมพี่ต้องตบหัวผมเวลาเรียกผมอะ
อ่ะเอาเหรอ
ก็มันก็เจ็บแบบพี่ก็เรียกผมเฉยๆก็ได้
ก็กลัวมึงไม่รู้สึกตัว
โอ้ก็ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้
อู้ทำไม